บางไม่เท่ากัน ฝั่งนี้แป้งหนา ฝั่งนี้แป้งบางขนมครกมันก็จะสุกไม่เสมอกันอยู่ดี
อืม
วิธีแก้คือ หมุนเบ้า
อืมน่ารัก
หมุนเบ้าอย่างเดียวเพราะทุกคนก็เป็นแบบนี้หมด
อืม
มันอยู่ที่อารมณ์เขาง่ายๆบางครั้งอยู่ที่อารมณ์อ่ะบางครั้งเขาก็อารมณ์ดีเขาก็สุกเสมอ
<laughs>
<laughs> บางครั้งอารมณ์ไม่ดีกูก็สุกไม่เสมออะไรอย่างเงี้ย
เออมันเป็นอะไรแปลกใจว่าทั้งที่หยอดก่อนเขาแท้ๆทำไมอย่างนี้
มันเป็น มันเป็นอย่างนั้นจริงบางครั้ง
อืม
วิธีแก้คือหมุนอย่างเดียวหมุนอย่างเดียวดีที่สุด
อืมอืม
บางครั้งอาจจะเป็นที่เบ้าอาจจะหล่อมาความหนาความบางไม่เท่ากันก็มีส่วน
เออ
มันอาจจะเป็นไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นคือมันมาหลายสาเหตุที่ขนมครกสุกไม่เสมอกัน วิธีคือหมุนอย่างเดียวหมุนไปอย่างเงี้ยหมุนไปเรื่อยๆแค่นั้นพอ
อืม โอ้
นั่นคือวิธีแก้ง่ายๆ
ค่ะ
ส่วนไฟใช้คือประมาณนี้ พอไฟอ่อนแล้วผมขีดพอแต่เห็นไหมหมุนเข้าไปก็คือ
อืม ค่ะ
เบาไฟ
เบาไฟ
ถ้าจะเร่งเราก็หมุนออกแค่นี้ นี่คือไฟอ่อนแค่นี้ที่ใช้คือถ้าผมไม่ขีด
ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีลูกค้ามารอเยอะ สัก200-300 คน <laughs> เยอะไปไหม 200-300 คน
เยอะไปวะโอ้ถ้าทำมาขนาดนั้นดีนะสนุกนี่
<laughs> สมมติว่าลูกค้ามารอ เราเร่งไฟได้ เร่งขึ้นมานิดนึง เร่งแค่นี้พอ อย่าเร่งเยอะ
อืม
ถ้าว่าไม่มีลูกค้ามารอเราก็ไฟอ่อนไปเรื่อยๆพวกมันก็จะสุกสวยไปเรื่อยๆถ้าไม่มีลูกค้ามารอนะเราไปเรื่อยได้อยู่ถ้าไม่มีลูกค้ามารอก็เร่งไฟขึ้นนิดนึง
อืม
อย่าเร่งมากถ้าเร่งมากมันจะไหม้ แค่นี้พอ
อืม
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมนี่คือลมพัดเห็นไหมไฟก็จะไม่นิ่ง
อืม
เนี่ยไหมคือทำครกอ่ะข้อเสียคือมันไม่เอาลม
ไม่ชอบลม
เวลาไม่ชอบลมเพราะมันจะลมไม่ได้
อืม
มันจะลมมันไม่นิ่งมันมีผลขนมครกทำขนมครกสุกไม่สม่ำเสมอ
อืม
นั่นแหละคือไฟยิ่งไฟนิ่งๆเนี่ยขนมครกมันยิ่งสวย
อืม
ใช่ อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย ปิดกล้อง ขั้นตอนสำคัญ